บทสวดมนต์ก่อนนอน คำแนะนำก่อนเริ่ม นั่งหรือเอนกายให้สบาย หลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ หนึ่งครั้ง แล้วปล่อยลมหายใจยาวๆ ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้การสวดมนต์นี้เป็นเหตุให้จิตสงบ กายเบา ใจผ่องใส 1. บทบูชาพระรัตนตรัย สวดช้าๆ สามจบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ 2. บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 3. บทสรรเสริญพระพุทธคุณ พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. สวดช้าๆ ลากเสียงยาว ให้ใจซึมซับ 4. ธรรมานุสติ ระลึกถึงพระธรรม Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. 5. สังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno sāmīcipaṭipanno yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. 6. บทแผ่เมตตา ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ปราศจากความโกรธ ความพยาบาท มีแต่ความสงบ เย็น เบา สบาย ขอให้บิดามารดา ครูอาจารย์ ญาติพี่น้อง ผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด เห็นหรือไม่เห็นหน้า รู้จักหรือไม่รู้จักกัน ขอจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความทุกข์ มีแต่ความสุขกายสุขใจ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท บทนี้สามารถอ่านวนซ้ำได้เรื่อยๆ ใจจะค่อยๆ อ่อนโยน 7. บทพิจารณากรรม สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมใดดีหรือชั่ว ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น 8. บทพิจารณาความไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ความคิดนี้ไม่ใช่ของเรา ความทุกข์ทั้งหลายเป็นเพียงสิ่งผ่านมา แล้วก็ผ่านไป เมื่อวางได้ใจก็เบา เมื่อไม่ยึดใจก็สงบ 9. พุทโธกำกับลมหายใจ หายใจเข้า พุท หายใจออก โธ ทำต่อเนื่องยาวๆ ถ้าง่วงก็ไม่ต้องฝืน ให้เสียงพุทโธค่อยๆ กลืนไปกับความหลับ 10. คำอธิษฐานก่อนนอน ขออานิสงส์แห่งการสวดมนต์นี้ จงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข มีสติ มีปัญญา พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ในกาลอันสมควรเทอญ